จับเท้าหน้านะครับ จับช่วงตัวหลังท้องหางเท้าหลังจับได้
อืม
เวลาจับจับเต็มเต็มมือ
ซื้อไม่จับหัว no head face โอเค don't touch no
Yes ตรง
yeah
เขามี จับท้องได้ เวลาจับเสือเราจะไม่ใช้นิ้วจิ้มจิ้มนะครับจับเต็มมือ
อ๋อ
จับเต็มมือ
จับอย่างนี้นะ
จับลูบๆเต็มเต็มมือ
เอารูปเต็มเต็มเลยอย่างนี้
เดี๋ยวนะครับเชิญเลย
เชิญเลยครับ
อุ้ย
เข้าไปข้างในเราไม่วิ่งนะลูก
เขาทิ้งขยะเลย
เพราะถ้าเราวิ่งเราจะเหนื่อยลูก
เราวิ่งเราจะเหนื่อย
น้องหลับหมดแล้วน้องเพิ่งกินนม
จับได้จับได้
เอาดูน้องใส่อะไร
โอ้ย
ซื้อกำไร
ต้อง ลูกน้องไปอีกฝั่งนึง
นอนกอดก็ได้นะนอนกอด
รูปอย่างนี้ครับรูปยาวๆครับรูปเต็มมือมั่นใจครับ สบายสบายไม่จับหัว
อยากมา
ที่ไม่เห็นเลยนะได้ว่ายาวว่าผมแบบ ไม่ได้ดู
เห็นตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว
เฮ้ยแมวไหน ซื้อแมวมาเล่นนะ
ยามัดผม
ซื้อไปถ่ายเลยจ่ายเลยก็นอน
เดี๋ยวคุณพ่ออยู่ด้านหน้าถ่ายครับสวยๆด้านนี้
อ๋อเนี่ย
นอนกอดนอนกอด
อ๋อ
มันซื้อกอดได้ไหมอ่ะกอด
ไหม นอนกอดอันนี้นอนตักกอดเลย เอาหน้าวางตรงนี้เอาแก้มวาง เอาแก้มวาง นอนกอดเนาะเหมือนหมอนข้างเลยกอดเหมือนหมอนข้างเลย กอดตรงนี้กอดพุงไว้ จับพุงไว้ เหยียบขาลงไปเลยเหยียบขาเลย
นอน
กลัวหรือเปล่าเนี่ย
นอนเลย เออ
นอนนอนนอนกอดดินอน
นอนได้นอนได้นอนได้
กลัว
เป็นหมอนเป็นหมอน
จับพุงไว้
ยาก
นุ่มนะจับพุงไว้
ยากเสือ
ถ่าย
เออ
นอนแล้วเด็กน้อย
จริงด้วย
<laughs> นุ่มๆนุ่มๆครับทุกคน
3 เดือน
จับได้ตรงนี้ก็จับได้จับขึ้น ตัวนี้เป็นผู้ชายชื่อว่ามะเสง
ตัวผู้
มาเหลง
น้องมาสิงครับน้องมาสิง
มะเสง มะเสงมะโรงมะเมีย
มาแทนหมูเด้งนะนี่
ถ้าน้องหลับเราจับเท้าหน้าได้นะครับถ้าน้องนอน
อุ้ยมันแน่นๆเลยครับเพื่อนๆ แน่นๆเลยอะ น่ารักมากๆ
ตื่นแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ซื้อ แย่ได้ด้วยเหรอ
ไม่แย่มันนะระวังมันงับนะ
เออ
ซื้อไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอา
เออ น้อง
ไปนั่งจับมันดีกว่า
ไปนั่งจับเลยนั่นไปนู่นเลยไป ขึ้นแท่นแล้วขึ้นแท่นแล้ว
นั่งจับตรงนู้นไหมจับตรงนู้นไหม
ขึ้นแท่นแล้ว เฮ้ย
นั่งข้างหลัง
ไอ้
ข้างหลังนั่งครับ จับมือจับมือ
อืม อืม
นี่ชงเลยไปชงมา
น้องหลับแล้ว
เฮ้ยไม่รู้หัว
โอ้โห
พี่ถืออันนี้ให้ผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอสามคนมาเต้งมาสามคนกับเร็ว
ได้ครับ
กำลัง record อยู่
เออมา
น่ารักอ่ะ
ชอบมากชอบมาก
ไม่มีอ่ะ
น่ารักอ่ะ
มันน่ารักมากๆเลย
มันมีตัวเล็กกว่านี้ไหมคะ
มีครับแต่น้องยังไม่ได้ให้บริการเพราะว่าน้องไม่สบายอยู่น้องยังไม่แข็งแรง ตอนนี้ก็คือเนี่ยคือเล็กที่สุดของเราเป็น newborn ของเรา
3 เดือน
ใช่
แล้วแม่เขาอยู่ฝั่ง
อยู่ด้านหลังครับ
อันนั้นไอ้ตัวที่เดินเดินคือแม่เขา
จะอยู่ด้านโซนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยครับตัวที่เดินเดินนั่นน่าเป็นกรงบิ๊ก
เลยอ่ะ
หอมมากเลยหอมมากมาเจอดูดิ
ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ไม่กล้าเข้าไปหรอก
หอมมาก
มันตัวใหญ่นะ แต่มันเชื่องใช่ไหม
ใช่ครับตัวยิ่งโตก็จะยิ่งคุ้นคนมากกว่า อย่างไซส์เนี้ยถ้าน้องตื่นอ่ะแล้วน้องวิ่งอ่ะตอนนี้ก็จะวิ่งตามไปจับเลย เพราะเขาเล่นด้วยวิธีการนี้ครับ
เดี๋ยวผมอยากขยำพุง <laughs> เดี๋ยวพุงห้ามเลย
ขยับพุงได้ครับขยับ
จริงไง นี่เจอจับพุงดูดิ
จับปุ้งด้วยอ่ะ
เงี้ยนี่
จับเท้าหรือยังมันเราจับเท้าหน้าเสือหรือยัง
เดี๋ยวมาดูเท้าเสือดิ
จับยัง
มาดิ
น้องเอาแบมือ
แม่มือ
โอ้โห
โอ้
อืม อืม
มันตับเอา
อะไร
ร้องแล้ว
อ่ะ พี่มะเมีย
ไม่ปีว่าพูด
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
อืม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 
มานั่งถ่ายกับมะเมียไหม นั่งไหม จับได้ครับมันล็อกเลย
อืม